ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบร้านอาหารฮอตพอตกันนะ เราเห็นมันขึ้นอยู่มันน่าเล่นมากเลยเราก็จะมาเล่นกัน เรากดเล่นไปเลย เข้ามาแล้วเขาบอกว่าให้ตั้งค่าคุณภาพของกราฟิกเป็น5บวกแต่เราไม่ตั้งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะค้าง ก็จะต้องรอมัน reload ก่อนนะคะทุกคน แล้วกดของขวัญ แบบนี้เหมือนจะแปลให้ได้เลยแปลให้เลยนะเนี่ย พอเราเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะหูเหมือนเมืองในญี่ปุ่นใช่ปะ หรือจีน เหมือนภาษาจีน น่าจะเมืองในจีนเหมือนเมืองจีน สักนิดนึง แล้วก็จะแบบว่าใครอยากมานั่งข้างหน้าก็สามารถมานั่งได้ นั่งข้างในก็มีเหมือนกัน นี่อู้น่ากิน เห็นแล้วหิวเลย มีเซเว่น ด้วยนะเหมือนจะเข้ามาในเร็วๆนี้ หรือเปล่า ใช่แหละ โอ้ก็มีไอติม มีไอติมด้วย โอ้ย อะไรก็จะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ตรงนี้เหมือนจะเป็นโต๊ะเดี่ยวแบบสำหรับคนมาคนเดียวนะ เอ้ยเหลือโต๊ะเดียวแล้วเอ้ย2โต๊ะแล้วงั้นเราเอาโต๊ะนี้ ชุดเรียกคุณมา ให้แบบมาแบบเหมือนจองโต๊ะแล้วอะไรหูข้างหลังกินน้ำพุเยอะมาก มาแล้วมาแล้ว มาสั่งกัน What do you like? What will you like to order? ก็คือจะเอา เมนูอะไร ใส่ผักดีไหม เอา ลักษะ เอาเป็น อันนี้ ซาเทอาหารทะเล เผ็ดไก่อาหารทะเลแล้วกัน สั่งซื้อโอเค coming right up เดี๋ยวจะมาในเร็วนี้ งั้นเราต้องรอก่อนเพราะว่า จะได้จองโต๊ะไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนแย่งที่ มี VIP ด้วย รอ มาแล้วมาแล้ว โอเค มาแล้วเราก็จะมาเลือกของกัน ว่าเราอยากกินอะไร เอาจานก่อน เมนูดูน้อยอ่ะ ผัก ดูน้อยเนาะ หรือว่าเราเล่นไม่เป็น แล้วก็อันนี้ ชึบโอเค แล้วก็อันนี้แล้วกัน แฟนต้า อ้าวแผ่นสีขาวมาอีกทำไม มีไอติมด้วยเดี๋ยวไอติมเราค่อยมาเลือกที่หลัง โอเค ไม่มีตะเกียบ ตายแล้ว เล่นไง ต้องสั่งอีกรอบเหรอ คืออะไรไม่เข้าใจ เอาตะเกียบอยู่นี่ เอออยากสั่งอ๋อนี่ไง เอาเป็น อันนี้หนึ่งอย่างละหนึ่งไปเลย อย่างละหนึ่งค่ะ ถ้าชอบอันไหน ก็สั่งเพิ่ม อ่ะได้แค่นี้ ไม่เป็นไรค่อยสั่งเพิ่มเอาแค่นี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ โอเค ชึบ เอากิน งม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 อร่อยมาก ก็ใส่ไป มาแล้ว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  โหเยอะเลย ชึบ ชึบ อันนี้ใส่ให้หมดไปก่อน เออ ชึบ โอเค ชึบ แล้วก็ ใส่ไป ใส่ให้หมดเลย กินหมดหรือเปล่าไม่รู้แต่ใส่ไปก่อน เฮ้ยใส่กุ้งด้วยใส่กุ้งด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้าง อย่างละหนึ่งไปก่อน ชึบ โอเคมีนี้ด้วยดิ อ่ะ ใส่ผักไปให้หมด อ๋อเราต้องกินหน่อย งา มาดูเสียงเอจะมากัน มีเสียงเอจะมาด้วยทุกคนได้ยินไหม นี่ เสียง เอจะมาก็จะประมาณนี้ อ่ะเราก็จะใส่เพิ่ม เลือกเข้ามาเลือกเข้ามาเลือกเข้ามาอ่ะเต็มแล้ว เราก็จะใส่ผักเข้าไป อ่ะกินกิน งอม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 อร่อยมาก ก็กินแบบปกตินั่นแหละไม่ได้กินจริง อันนี้เหมือนจะเป็นเส้นๆอ๋อ เหลือมีแต่ผัก ไม่ควรเอาผักไปเยอะนะเนี่ย ใส่เข้าไป ไม่ได้ ไปกินกินกิน โอเค ไม่น่าสั่งอย่างละหนึ่งเลย โคตรเยอะ นี่ เดี๋ยวสักพักไหม เราอยากกินไอเล็กๆ อ่ะ อึบใส่เข้าไป นี่จะหมดละ ฝั่งนี้หมดแล้ว ชึบ อันนี้เรายังไม่ได้กินเหรอ ในระหว่างที่เรารอไอ้นี่ใช่ไหม เราก็ไปเอาไอติมมะม่วงมาด้วยแหละ เป็นแบบว่าไอติมมะม่วงนะทุกคน นี่ โหกระเด็นเลย เมื่อกี้มันมีชิ้นที่ตกพื้นไปด้วยแล้วก็เก็บมากินนี่ โอเค อ่ะตัวนี้มันกระเด็นออกไปอ่ะ ก็กินไปเรื่อยๆเลย นี่เรามาลองกินแฟนต้ากัน เดี๋ยวมา ได้ยินปะ กินไอติมกันต่ออุ๊ สองคำจะหมดแล้ว เร็วมาก หมดแล้ว เปลี่ยนที่นั่งกันทุกคนเดี๋ยวเราจะลอง ย้ายแมปกันดู ย้ายแมปเลยนะทุกคน เราก็จะมาลองเล่นแมปร้านสะดวกซื้อตอนกลางคืนกัน แล้วก็มีวงเล็บด้วยนะ Food Asmr โอเคงั้นเราลองกดเข้าไปเลย แมปนี้เราก็ได้ลองเล่นไปบ้างแล้วนะ แล้วเราติดมากๆเลยแบบว่า เล่นเพลินไปหน่อย เล่นแบบเพลินมาก เนี่ยดูสิเราเล่นเพลินมาก ตังเราก็มีอยู่ 6,000 แล้ว ตอนเข้ามาตอนแรกจะได้อยู่ 5,000 นะคะทุกคน นี่ เฮ้ยมีชื่อภาษาจีนให้เราด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบอลลูกโลก ถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะได้ตังค์เพิ่มเป็นทีละร้อยทีละร้อยนะคะทุกคน ตังค์เราเลยเพิ่มไง เอ้ยนี่เราจะทำแบบคลิปจีน เนี่ยแบบว่าเขาจะมาร้านสะดวกซื้อใช่ปะ ทุกคนเคยดูหรือเปล่าไม่รู้ ก็คือเดินเดินเดินมา เขาก็จะมา เลือกน้ำไอ้พวกนี้ เช่นเราจะเอาเป็นกีวี น้ำกีวีแล้วเขาก็เดินมาเดิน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 ไปซื้อน้ำแข็ง แล้วเขาก็ซื้อท็อปปิ้งด้วยนะเนี่ย แต่ว่า แบบนี้มันทำไม่ได้200พอดี แล้วก็จะจ่ายตังค์กับคุณลุงซานต้าคลอส ติ้งติ้งโอเคได้แล้ว เราก็จะมานั่งทำกันตรงนี้ อ่ะ ถ้วยน้ำแข็ง นี่แล้วก็ใส่ลงไป คล้ายๆชาเขียว แล้วเราก็กินงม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 อย่างเงี้ย ตรงนี้ยังไปไม่ได้ น่าจะมาในเร็วๆนี้ วันนี้เราก็จะมา จะมา ซื้อของกินกันนะคะทุกคน ในยามดึก นี่เป็นมาม่าที่แบบว่า หลายๆคนอาจจะชอบ นี่ ซื้อไปซื้อไป เราก็เลือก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  เอาไส้กรอก อันนี้ด้วย เอ้ยไม่เอา อันนี้ไอติมปะ ใช่แหละ ไอติมแตงโม ขอเลือกน้ำก่อน อันนี้น่าจะเป็น อันนั้นแหละ อะไรนะ <laughs> เป็นชาเขียว อันนี้เป็นอะไร ป๊อกกี้ อันนี้คล้ายๆป๊อกกี้เลย รู้สึก ป๊อกกี้ ขนมเหรอ ขนมอันนี้เราชอบกินมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบซองแล้วซองแล้วก็เอาแบรนด์เดียวกันไปเลย <laughs> ไม่ได้ คุณไม่สามารถซื้อ7ครั้งในคราวเดียวกัน เสียใจ ชำระเงิน ติด ผู้รับผิดชอบ NPC อึ๊บ โอเค ได้แล้ว เราสามารถซื้อซาลาเปาได้ด้วยนะชนะ ใช่ นี่คืออะไร เราได้ซาลาเปามาแล้ว คืออะไร อ๋อ จะเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ไส้ถั่วดำ นี่เดี๋ยวเราจะลองมาซื้อซาลาเปาแบบนี้ โอเค ได้มาแล้วจ่ายตังค์เลย ติด โอเค อันนี้ก็จะเป็นไอติมจริงๆด้วย เรากินไอติมกันก่อน อุ๊ย เก็บเงิน อาวุธปืน ชินมัส อันนี้ต้อง เฮ้ย มาม่า เราต้องต้มมาม่ากันก่อน นี่ใส่น้ำ อุ้ยมีหนูอันนี้ด้วย นี่ อันนี้ต้องอุ่น ใส่เครื่องปรุง ชึบชึบชึบ โอเค ได้แล้ว ตุ๊บดา อันนี้ก็อุ่น สับลับเปา อันนี้ก็อุ่น แล้วเราก็จะเอาไปนั่งกินตรงนี้แหละ โอเค ตรงไหนดี ของเต็มโต๊ะไปหมดเลย ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย เราอยู่แขกระดับกลางแล้ว อย่าลืม อ้าวแล้วมาม่าหายไปไหนอันนึง มาม่าหาย อ๋อ ลืมไปเราซื้อมาได้แค่อันเดียว กินคิทแคท เดี๋ยวเรามาหยิบส้อมก่อน นำช้อนมา ใส่เครื่องดื่ม ชื่อมี เหมือนกับน้ำอันแรกที่เรากินเลย เราก็ต้องแกะซองก่อนนะ นี่ กินเลย งำงำงำ นี่ตามด้วยไส้กรอก แล้วมีซาลาเปาด้วย แบบนี้เป็นแบบ เอ้ย คลิปนี้เป็นคลิปกินอาหาร เฮ้ย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเอมา เฮ้ย ข้างๆ เอจะมาฟินมาก นี่แค่นี้พอ เป็นไง กินไส้กรอก เอ้ย ไม่ใช่ไส้กรอก ซาลาเปา ชื่อ มีควันด้วยนะเมื่อกี้เราเห็น แล้วก็กินอันนี้ อันนี้อยากลองซื้อ300เราจะลองซื้อของแต่ฝั่งนี้ ซาลาเปาไปด้วยเราชอบซาลาเปาสุด แล้วก็มีอันนี้ อันนี้อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ อันนี้เรายังไม่เคยกินเลย นม อันนี้ โอเค พอละ นี่คืออะไร ฮะ อ๋อ ชื่อ โอเค มากินกันตรงนี้ที่เดิม คุณหลุน โอ้เราต้องเวฟทุกอย่างเลยที่เราซื้อมา ชึบ โอ้ย ชึบ ใช่ นี้ อ่ะ มีนมกล้วย โอ้ยเราซื้อมาต้องเวฟทุกอย่างเลย ขี้เกียจเวฟ โอเคได้แล้ว ไปละ อ่ะ นี่ปรับรูปร่าง โอเค เขาดูเกินมาที่เรานะ เขาเกินมาที่เราอะทำไงดี นี่ โอเค อันนี้หมดละ มากินเลย อันนี้ก็จะคล้ายๆซูชิ กินนมด้วย แย่งกินซะเลย เอามาวางไว้ที่เราดีนัก อยากวางอ่ะ อ่ะ เนี่ยดูที่ ที่ตัวเองก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ มาวางที่เราทำไมเอ่ย คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ยาวจริงอะ ไม่รู้คนจะดูมาถึงตอนนี้หรือเปล่า ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ2แมปนี้ วันนี้เราก็เล่นแมปเป็นร้านอาหารฮอตพอตกับ ร้านสะดวกซื้อตอนกลางคืนไปนะ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมวบ๊ายบาย